สวัสดีครับวันนี้ มาบางปูอีกครั้งนะครับ มากับ น้องวะแล้วก็ญาติญาตินะครับ ตอนนี้ก็ไปซื้อกับข้าวอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณสัก บ่ายสามโมงแล้ว เรากะว่าจะมาดูนก ตอนค่ำๆนะครับ วันนี้มาเที่ยวกับน้องแบงค์นะครับมาเที่ยวกับพี่วะ วันหยุด มาเที่ยวเที่ยวหลายคนอยู่แต่ตอนนี้เข้าไป เดินดูทะเล เริ่ม พี่วะกับน้องแบงค์นั่งกินข้าวอยู่หิวข้าวมากเลย
เองก็หิวไม่ได้หรือไงอ่ะ
เอาหิวอยู่เราก็กินกันข้าวกันก่อนไง
คุณจะเล่นสีไหนใน Among Us อย่าลืมคอมเมนต์บอกเด้อ
แต่พี่ว่าหิวมากเลยไม่พูดกับใครเลย
เน็ต ห้าจี พี่ไทยจะหลุดไปไหนเนี่ย
<laughs>
มาดูวิดีโอใหม่จากวูฮูเมื่อเราต้องเล่นเกม Among Us ในชีวิตจริง คิดว่าฉันกำลังทำกับข้าวอยู่
น้องแบงค์อยากไปดูอยากไปดูนกเปล่าเนี่ย
ระบุแกฉันน่ะเล่น
อืม
Among Us อยู่ต่างหาก
ฮะ
เราสามารถเล่นไหนก็ได้ไม่ว่ากำลังจะทำอะไร
ไปดูนกเปล่า
อยากไปนะครับแต่ว่าขอกินข้าวก่อนนะครับ
ทำอะไรดี
โอ้โห หมองกินมากเลย
เคยเล่นในเกมซะแล้ว
น้องแบงค์
จะเพิ่งรอ
เหรอ ถ่ายได้ยังเนี่ย ถ่ายได้ยัง
แล้ว
อ่ะ แต่ไปไม่นานนะ
ถ่ายยัง
ไปถ่ายแล้ว
โอเค
อ๋อนกรออยู่ที่
วันนี้มาบางปูนะครับบางปูอีกครั้งกับน้องแบงค์ครับ โอ้โหเท่มากเลย หมวกสีฟ้านะครับ มาบางปูนี้คนเยอะมาก
ให้คนให้ผู้ชมดูว่าว่ามีนกกี่ตัว ดูเลยนะครับ
นะ
ดู เออ
โอ้โห
เออ มีนกก็พันตัวนะครับ ดูเลย
ไหนนก
โอเค เดี๋ยว เฮ้ย อันนี้เลย
ไปเลย
ว้าวนกโคตรเยอะเลย โอเค ถือหน่อยนะครับ
โอ้ยเดี๋ยว
คนกล้องก็ถือหน่อย ถือหน่อย ถือหน่อยครับ
เดี๋ยว เรามาเที่ยวตอน ตอนเย็นนะครับ บรรยากาศคนเต็มเลยคนเยอะมากเลยนะครับ นกก็เยอะนะครับ ลองดูนะครับ คนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราตามน้องแบงค์ไปนะครับ แบงค์ ไม่ต้องไปหรอกลูก
นั่งนี่ไหม
เดี๋ยวเราไปดูน้องแบงค์นะครับให้อาหารนกกัน อาหารนกเท่าไหร่อ่ะ อาหารนกอาหารนกเอายี่สิบบาทก็พอลูก
ตรงนี้
นี่นี่ยี่สิบบาทก็พอ เอายี่สิบบาทก็พอเนี่ย อ่ะ
โอ้โห นก ไม่ใช่
ครับ ไปเดินไปดูให้น้องแบงค์ให้อาหารนกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาหารน้องขอซื้อมาม่าก่อน
ไปเดินไปอาหารนกกัน
โอเค
ฝั่งนี้ พี่วะ ฝั่ง
เอาลืมแล้วให้ตรงไหน
ตรงโน้นเขาให้ตรงโน้น
โอเค
ไปไป
นี่ก็ได้
ไป
<laughs>
ไปดื้อ
มาเที่ยวคนเยอะมาก
เกือบโดนแล้ว
มาดูน้องแบงค์ให้อาหารให้อาหารนกกัน ไปไปไปยืนตรงนู้นอ่ะ ข้างเสาไฟนู่น
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ดีนะ
ตรงนี้เนี่ย น้องแบงค์มาตรงนี้
นอนกันไหน อืม
เอาเถอะเถอะเถอะฮะ
ว้า วยอดมากเลยเอามาดิ ไปแย่งกัน ทุกคน ดีวะอย่าเอาเยอะเดี๋ยวมันหมดเร็ว
ฮะ
โอ้โหนกอะไร
อ่า นี่ครับบรรยากาศคน เยอะมากเลย
โอ้โหคือจะ ไม่โดนนกเลย โอ้โหโดน
มาเอาจะป้อนมันเอง
เอาเอา ผมจะใช้วิธีการหลักการ การใช้กันแบบนี้ มันไม่เห็น
<laughs> มัน
อะไร
มันตอดละ
มันต่อแล้ว
เออ
ไปอยู่ล้างลง ไปวันตัด ไม่โดนตัดโอ้โห โอ้โห โอ้บอยโคตรจะยกได้ มาจัง ตัว ไป
เดี๋ยว
ไป เด็กดื้อนี่ปล่อยดิ นี่ไหนละ ชิว
อะไร
ไป
อะไรเนี่ย
ไป
ไปไปล้างมือ
ไปล้างมือ
ไปกลับได้แล้ว เนี่ยสบู่แบงค์ แบงค์สบู่ ครับหลังจากที่ให้อาหาร นกเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วนะครับ ตอนนี้จะพาน้องแบงค์เดินทางกลับแล้ว เพราะว่ามันค่ำแล้ว
ขอขี่หลังหน่อย
ไม่เอา โง่หัวมาก
จะเอาเป็นแบบนั้นให้ได้ ขอให้ชีวิตมันมีดี